ถ้าไม่มีคนช่วยเลยผมก็ชั่งกิโลเลยผม จะเดินแล้วต่อไป <laughs> มันไม่ไหวเนาะเราจะไปแบกมากมันก็ไม่ได้ ถ้ามีคนช่วยบ้างที่ผมมาอยู่ได้ถึงทุกวันก็มีคนช่วยบ้างทีละ10 20
ครับ
100 200ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีนะ
ครับ
ให้คนเรา ยาม ไม่มีเลยนะ เวลาข้าวสารไม่มีข้าวสารหุง
ครับอยู่กับผมเสี่ยตองวัยรุ่นคอกซิ่งนะครับ
โอ้ตกใจ
วันนี้จะมาดู พ่วงนะครับ โอ้ มีแต่ของเก่าเลย
ใช่ของเก่าแล้วก็อันนี้เศษเหล็กไว้ใช้
ครับ
ซื้อมาบางอย่างก็ซื้อมา บางอย่างก็ สะสมมา
<laughs>
<laughs> นี่อันนี้เป็นเศษเหล็ก อันนี้เป็นจอบเนาะได้ <laughs> โอ้เหล็กอันนี้หนามากเลย
ครับ
ได้อยู่ดอกมีชิ้นเดียวนี่แหละเหล็กขาด อันนี้มีแต่สเตอร์ เอ้ามีลูกหมูไหมนะ มีอยู่สองชิ้นเท่ากันเลย ขนาดเท่ากันเนาะ เอาไหนก็ได้ หมดแล้วแหละมีเหล็กอยู่สองชิ้น แต้มอีกข้างนึง
โอ้ นอนสบายเลย <laughs> ดำนอนสบายเลยดำ
ยังไม่ได้กินข้าวคนก็ยังไม่กินไม่ได้หุงฝนมันตก
<laughs> ดำนอนสบายเลยดำ
เมื่อเช้า ก็เลยไม่ได้หุงออกมาเลย
<laughs>
จะขึ้นมาแล้วว่าทางนี้มันมีเนินแน่นอนอยู่แล้ว
นี่ครับ
ถ้าขึ้นมาเมื่อวานเลยผมก็ ยังไงก็ไม่รู้ดอก น้ำมันก็หมด
<laughs>
<laughs> ก็ไปเจอพอดีซื้อน้ำมันให้ก็เลยมาพอดีเลย
มาเส้นไหนครับ
เข้าตลาดไปนู่นมาจะไปขายของเก่า ได้ จะไปคัดพวกเศษอะไรเลยแหละ
อ๋อ ครับ
แต่พอดียังไม่ได้ขายแกไปเจอพอดีก็เลยมามันเหมือนจะลำบาก ถ้ามาคนเดียวนี่แย่เลย
<laughs>
<laughs> ไหนๆแกก็ไปเจอแล้วก็ มากับแกเลยเผื่อแกจะมันจะได้สะดวกขึ้นเนาะ เพราะถ้าผมมายังไงก็มาไม่ได้หรอกคนเดียวถ้ามาเส้นนี้นะ
ครับ
เพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ ถ้ามาทางนี้มันยังมีเปอร์เซ็นต์นั่นนี่ เนาะ
ครับ
ตรงนี้โห ไม่ไหวสภาพโซ่ผมไม่ให้ด้วย
<laughs>
โซ่ก็50-50แล้ว โซ่50-50แล้วทำยังไงล่ะ
เห็นเสี่ยตินลงคลิปผมก็เลยตามมาครับ
ครับ
<laughs>
แกก็เห็น
ไม่คิดว่าแกจะมาถึงนี่เลย
แกก็ช่วยมาก็มาถึงง่ายถ้าอย่างนั้นประมาณวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนั่นแหละ
<laughs> ครับ
ว่าผมต้องไปทำธุระอะไรด้วยเนี่ย
ครับผม
ต้องไป ทำเพื่อช่วยเหลือตัวเองไป
ครับ
เนาะ
ครับผม
ขายของเก่าบ้าง
อาชีพสุจริต
ใช่ใช่
เพราะผมก็ทำนะครับ เพราะผมก็เก็บ
มันก็ชีวิตทุกวันมันก็ต้องสะสมทุกคนเนาะ
ครับ ครับผม
บางแต่ก่อนจะมีทิ้งแต่ทุกวันนี่ส่วนมากเขาก็ว่าเป็นเงินเขาก็เก็บ
ครับ
<laughs> ใช่ไหมล่ะมันเป็นยุคที่ประหยัดนะมันเป็นช่วงอะไรนะ
ครับ
เขาเรียก มันเป็นวิกฤตเนาะ
ครับ
มันเป็นช่วงโควิดวิกฤตอันเนี้ยมันหากินยาก ระดับอย่างเรายังยิ่งแต่ยากมันก็ยิ่งแต่ยากขึ้นอีก
<laughs>
มันไม่ได้ง่ายหรอกนะ ระดับ ชั้นเรานี่มันยังไงมันเคยหายากอยู่แล้วถ้ามาเจออย่างนี้มันก็ลำบากกว่าเก่า
ครับ
เพราะว่าบางอย่างขวดบางทีเราก็เกือบจะไม่กล้าเก็บ
<laughs>
เนาะเพราะว่ามันเสี่ยง
เสี่ยงครับ
แต่ถ้าเจอพื้นที่เสี่ยงอยู่แล้วก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
ครับ
เพราะมันเป็นช่วงระบาดเนาะถึงเราจะฉีดวัคซีนได้มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ติด
ครับ
แต่ว่ามัน ป้องกันไม่ให้เราน่ะเสียชีวิตใช่ไหม
ครับผม
ไม่ให้มันรุนแรงมาก ก็เหมือนกับรถผมนั่นแหละ ถ้าฝืนต่อไปถ้าไม่มีใครช่วยผมก็ได้ชั่งกิโล
<laughs> ใช่
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ยังไงก็ได้ชั่งกิโลอยู่แล้วแหละ ถ้าไม่มีคนช่วยเลยผมก็ชั่งกิโลแหละผม จะเดินแล้วต่อไป
<laughs>
<laughs> มันไม่ไหวเนาะเราจะไปแบกมากมันก็ไม่ได้ ถ้ามีคนช่วยบ้างที่ผมมาอยู่ได้ถึงทุกวันก็มีคนช่วยบ้างทีละ10 20
ครับ
100 200ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีนะ
ครับ
ให้คนเรา ยาม ไม่มีเลยนะ เวลาข้าวสารไม่มีข้าวสารหุงเลยมีคนช่วย100โอ้ดีมาก อย่างน้อยก็อยู่ได้อีก2
<laughs>
วันเนาะ
ครับ
100น่ะ อย่างเซฟแล้ว2 วัน100 ถ้าวันละ100นี่เราจะลำบาก <laughs> 2 วัน100ก็มันยังสูสีอยู่ อย่างน้อยมีข้าวสารกินกับอะไรนะปลาทรงเครื่อง อย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
<laughs> ประหยัดไปน่ะถ้างั้น 100นี่ไม่ได้2
เชื่อม ให้
วันหรอก
เอ็กมาเชื่อมแท่นวางเครื่องให้
นี่ก็เชื่อมแท่นนะครับ
เครื่องก็ให้แก
ครับ
วางเครื่อง
รื้อทำเอง แต่เชื่อมไม่เก่งเชื่อมไม่เป็นเชื่อมไม่เก่งเนาะ
ครับผม แพ้ครับผมโดนแสงไม่ค่อยได้ เพราะระบบประสาทตาไม่ค่อยดีแล้ว
ให้
รู้สึกว่าเสื่อมนะ
ให้ ช่างเอ็กเชื่อม
วันนี้ก็อยู่โทหนึ่งนะครับวันนี้
วางแท่นให้เครื่องนี่ทำเอง
เห็นพี่วงมาผมก็เลยตามมาครับ
ครับหลังที่นี้ก็จบเพียงนี้นะครับ เอ้า เอามาให้ผมนี่
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
<laughs>
อ้าวไม่ใช่เอาให้ใครอ่ะโอ้ เล่นแต่หลอกกันนี่แบบนี้โอ้ย
แกยังไม่ได้กินข้าว้
โอ ครับครับครับ
แกยังไม่ได้กินข้าว
โอ้ยผมอุตส่าห์ดีใจไม่น่าที่จะเดินเตลิดเลย
ยังไม่ได้หุงเลยมัน
พี่กินข้าวยัง
กินแล้ว
อ๋อถ้ายังไม่กินก็
อ๋อไม่ดอกครับขอบคุณมากครับ
ใช่ไหม
ไม่ครับผม
กินแล้วใช่ไหม
ครับมาม่าอร่อยกินแล้วอยู่ท้อง
ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ครับสวัสดีครับอยู่กับช่อง
ชายบ้านนาบ่
เออ
โอ้
<laughs> ช่องอะไร
เอา
รถดำสวยๆจารัตน์ใช่ไหม
ช่องอะไร เอ้า ทำไมว่าอย่างนั้น
ไม่รู้ดิหรือเสียติ้นพาซิ่งแป๊ดแป๊ด
เอาไม่ใช่ช่องชายบ้านนาบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
อันนี้ผม
ทำไมว่าอย่างนั้นวะ
ไม่รู้เอาโทรศัพท์ใครมาถ่ายไม่รู้นี่
โอ
ไม่รู้ช่องไห้นอะรายงานไม่ถูกเลย
เอาไม่ใช่โทรศัพท์พี่เหรอ
ไม่ใช่ ผมเห็นอยู่หลังกระบะรถอ่ะก็เลยหยิบมาถ่าย
แกยังไม่เห็นยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย อร่อยไหมพี่
จะหุงไม่ได้หุงไงฝนมันรินไม่รู้
เอาได้ช่างมาจากไหนนี่
ช่างเอ็กลัมซิ่ง
ล้ำหน่อยล้ำหน่อย ล้ำดูสิ
เดี๋ยวกระจ้างว่าเปิดพมังกังเปิดหม้อบ่เห็นเขา
อะไรอีก
ติดลิขสิทธิ์อีก <laughs>
ยังวะ มาเลยครับกินข้าวครับกินมาม่าเด้อครับพี่น้อง
เอ๋ไม่เกิน3 คำ
นี่ครับเสี่ยตินครับ
มีอะไรหรอก
ข้าวเช้าด้วยนี่ผมนี่
นี่ครับมาม่าครับกินแล้ว
อาหารเช้าครับ
อยู่ท้องนะครับ
<laughs>
กินแล้วก็อิ่มเหมือนกัน
อร่อย
อร่อยเลยใช่ไหม
กินง่ายๆครับ อย่าไปกินยาก อย่าเป็นเรื่องมาก
เหมือนอาจารย์ชาย
อีกแล้ว
ใกล้จะได้วิ่งแล้วป่ะ เนี่ย
เย้เพิ่งจะเชื่อมเพิ่งแต่แต้ม
น่ะ
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลม
ที่ได้ยินไหมว่าจะไปไหนนะ
ยังสายหน้าเลย
ไปแห่เทียนบอก
ไหนไปแห่เทียนผมจะไปแห่เทียนแห่เทียนเข้าพรรษา
เป็นได้ทำบุญทำอะไรไปบ้าง
แห่เทียนเข้าพรรษา
เอา ไปรถ
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยไปรถกัมพูชา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้อะไรเสียต่อ โอ้ยตอง
ตอง
โอ้ต่อเต่าเหมือนกันนี่ต่อตอง ไอ้ วัยรุ่นกัมพูชาเขาไปอยู่ฉะเชิงเทราแล้ว
บอก
นั่นแหละ
อาจารย์ชัย
เหมือนนะ
เสียเอกมอง
เหมือนไหม
ครับ
เหมือนวัยรุ่นกัมพูชาเนาะ
เสียเอกมองด้วยความหมั่นไส้
การคุยการหัวเราะเหมือนกันเลยอ่ะ
หมั่นไส้อะไร ไม่ใช่กล้องของผมเป็นกล้องของ รถดั้มสวยๆจรัส โอ้เสียเอกหมั่นไส้แล้วอ่ะไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูเอ็กลัมซิ่งนะครับ เอ็กลัมซิ่งเขาเป็นช่างแบบ ช่างแบบไหนช่างเชื่อม หรือช่างอะไรแบบเนี้ย
ทำไม
เป็นช่างหลักในพื้นที่ครับ
โอ้
ดราม่าอีกแล้วคลิปนี้
จะกินอะไรตั้ง2 ขวดขนาดนั้นหากินขวดเดียว
นี่นะ
ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ
โอ้ยังไม่หมดเด็
ยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์
เหลือ
เหลือ
ช่องเสี่ยตองเรื่องคอกซิ่งนะครับ ขอบคุณครับ
อืม